โยโยโยเอ๊ะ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 โย
เธออาจจะมองไม่ชัดเท่าไร ในสิ่งที่มาจากใจของเธอ เธอมองตรงนั้นแล้วภาพมันเบลอ ให้ฉันพูดแทนได้ไหม จับมือฉันตอนที่ไม่มีใคร กูในฉันทุกๆคืนแค่นั้น สติกเกอร์ที่ส่งหากันที่ส่งให้ฉันทุกวัน หัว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 แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน น้อยแต่ มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน คิดแต่ฉันมาเจอใครว่าไง morning แค่นั้นก็ไม่มีได้ทั้งวันแต่เธอก็คงไม่รู้ดิจะบอกได้ไหมอ่ะไม่บอกก็ดีนะว่าเธอจะเจอหรือเปล่าว่าถึงจะทำมันน่ารักกันไม่บันเวอร์ก็แบบว่าคันคัน lover ความรู้สึกมัน over กันจะบอกกับ you miss you give us where where there's been more more กันก็ทำที่ขอจน gonna give you all ถ้าฉันต้องไปจากที่ไหนก็ไปส่งถึงจะงอแงไม่น่ารักก็ไม่บ่นอารมณ์ไม่ดีผ่านแบบนี้ก็ยังทนเขาเธอนี่แหละที่ฉันทั้งหมดไม่ว่าธรรมดาแบบนี้ก็กลายเป็น daily โลกเล็กน้อยๆที่ทำให้แค่นั้นทำเป็น addict กัน come my love กัน come my every เธอยังไม่เข้าใจจะดูเธอให้ดังๆว่า baby แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน น้อยแต่ มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน หัวหัวหัว หัวหัวหัว หัวหัวหู หัวหัวหูดูน้อยนะสำหรับเธอแต่มันมากมายสำหรับฉัน
โอ
โอ้ค่ะวันนี้เรียนเพลงนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะคุณครูเป็นไงบ้างคะสำหรับเพลงนี้
้ perfect ใช่ค่ะ เก่งมากที่จริงแรป แรปยากนะแต่อลินก็ทำได้ดีเลยลูกเก่งมาก
อืมเพลงของอะไรนะคะคุณแม่ไม่แน่ใจชื่อเจ้าของเพลง
อืม เจ้าของเพลงคือ
โฟร์อีฟ
อ๋อที่เขาร้องหลายๆคน
โฟร์อีฟ หลายหลายคนนะ
กี่คนนะคะกี่คนนะคะเพลงนี้เจ็ดเลย
เจ็ด
อลินร้องคนเดียว
อันนี้ร้องคนเดียวลูกศิษย์ครูนัทครูนัทต้องเลือกเพลงให้แบบนี้เลย
เก่ง
นะ
<laughs> เก่งมาก
ก็ส่วนตัวคุณแม่ก็ภูมิใจนะก็ปลื้มที่ทำได้แล้วก็คุณครูนี่แบบคุณนัทนี่เก่งสุดยอดเลยค่ะคือคุณนัทเป็นคนเลือกเพลงให้เหมาะกับ
นี่
น้องที่มาเรียน น่ารัก